สวัสดีครับพี่น้อง ผมเจอกันเหมือนเช่นเคยครับในช่องชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งกับผม ผมเจอรังผึ้งใหญ่อีกแล้วพี่น้อง โอ้ยแบบเกิดจากการตามตัวกินดอกข้าวโพดกับผมครับรังใหญ่รังใหญ่มากครับผมครับ โทรเรียกพรานไก่มาดูแล้วครับนี่มาช่วยดู พรานไก่มาถึงพอดีครับผม ผมมาก่อนสักระยะละ นี่ครับตำแหน่งผึ้งของเราอยู่ตรงนี้ครับผม แต่ถือว่าเอายากไก่
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ไงพรานไก่มาแล้วมาจากไร่ข้าวโพดครับผมพรานไก่รดน้ำข้าวโพดวันนี้ผมเลยออกมาตามคนเดียว
กระด้งอีกแล้วครับ
อย่าเรียกว่าตามเลยแค่เรียกว่าเดาเดาว่ามันจะอยู่นี่มันอยู่จริงครับผมเพราะมันบิน
ไม่ยากครับง่าย
บินตรงแนวมาก็บ่อนี่ กระด้งอีกแล้วครับผมกระด้งลอยฟ้า แต่ขึ้นยาก
โอ้โห
นั่นนะครับดำๆข้างหน้าบนหัวพรานไก่นะครับ
สูงกันได้เนาะ
มันก็สูงเพราะมันเป็นบ่อลึกมาก บ่อหรือเหวเนี่ย แค่บ่อนี่ก็ ลึก สามสี่เมตรแล้วมั้ง แต่มันอยู่ฝั่งบ่อแต่มันยื่นลงไปในบ่อครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเอากล้องมือถือถ่ายดูชัดๆอืมแต่กำลังเป็นสวยเหมือนกันนะเนี่ยให้อีกนิดหน่อยถึงจะเป็น
เต็มแล้ว
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
หน่อยจะทอดแล้ว
นี่แต่ไม่ได้ไปดูด้านล่างเนาะจากบางจากหนา
มันหาไม่มี
มันติดบ้านคนใดต้องขออนุญาตเขาเลยนี่
อืม
เจ้าเจ้าของก็ห่วงไหม มันเป็นบ่อติดบ้านเขาครับตรงมุมนู้นมันเป็น เรียกว่าบ้านสวนเขานะครับ มีไก่อะไรกระเตอกระตากกระตากอยู่ ครับมาเจออีกเอ่อตัวผึ้งกินดอกสาบเสืออีกจุดหนึ่งครับผม กำลังนั่งสังเกตอยู่ครับผมครับ สงสัยจะอยู่ไกลๆนี่แหละครับผม เพราะว่า ถ้ากินดอกสาบเสือผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะไม่ค่อยไกลนะครับ มีเห็นอยู่สองตัวครับเมื่อกี้บินอยู่นี่นะครับ อืม พาไปดูพี่น้องกินดอกสาบเสือ นี่ครับ เอาละนั่งสังเกตดูครับผม เดี๋ยวจะบินไปทางไหนครับ เผื่อเจออีกรังครับผมครับ ส่วนพรานไก่ก็ติดน้ำรดน้ำข้าวโพดครับก็เลยไม่ได้มาด้วยผมเลยมาคนเดียวครับ เอาละรอลุ้นกันนะครับว่าจะเจอไหมรังนี้ครับ ไม่ใช่บินไปเลยนี่เมื่อกี้ อุ้ยเห็นแวบๆเนี่ยไม่ทัน ปิดกล่องมองดีๆก่อนเด้อพี่น้อง เจอแล้วพี่น้องโอ้โห ฝีมือตามผึ่งผมเลยนี่ เป๊ะๆเลย คือ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือว่าผมเจอตัวมันกินดอกทองอุไร อยู่ อยู่ไกลอยู่ มันบินมาสามตัวทิศทางนี่แหละครับผม แล้วระหว่างที่ตามสกัดมาเรื่อยๆมาเจอตัวมันกินดอกเอ่อสาบเสือ หรือแถวบ้านโคราชบ้านผมเรียกดอกดงล่างเนาะ อีกสามสี่ตัวนะนะ แต่ไอ้ตรงดอกสาบเสือนี่บ่เห็นมันบินออกเลยเพราะว่าอย่างว่าแหละอย่าง คุณผู้สอนว่าแหละเออมันกินนานครับผมบางบางทีกินเป็นชั่วโมงรอไม่ไหวครับ ก็เลยอืม ผมใช้หลักการนี่เลย กินดอกสาบเสือรังไม่ไกลนะครับแสดงว่ามันกินเลาะรังมัน ผมก็เลยรัศมีร้อยเมตรเลยรัศมีร้อยเมตรรอบๆกอสาบเสือนะ สุดท้ายบุกป่าอ้อยมาพี่น้องมันมีกอไม้อยู่กลางป่าอ้อยอยู่กอหนึ่งเจอเรียบร้อยครับผมครับ แต่รังไม่ใหญ่ครับผมครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ทฤษฎีของผมนี่ใช้ได้เลยครับ ก็คือว่าผึ้งมันจะหากิน อ่า ชุดหนึ่งมันจะหากินไกลแต่ชุดหนึ่งมันจะหากินใกล้ครับผมครับ มันจะเหมือนแบบบางตัวก็หากินไกลบางตัวหากินใกล้ เอาละเดี๋ยวผมพาไปดูนะอยู่ตรงนั้น ทีนี้พอผมเจอไอ้ตัวดอกกินดอกสับเสือแสดงว่าพวกที่กินไก่ลังครับ ก็รัศมีร้อยเมตรนะครับผมเจอละโอเคไปดู นี่ครับพี่น้องเสียดายรังไม่ใหญ่ครับผม รังจากเขา โอ้ยผึ้งไม้ด้วยรังจากเขาเอ่อโน้ตบุ๊กนี่ครับ นี่นะครับ แล้วก็ยังผึ้งไม้ด้วยลมพัดยังไหวอยู่เลยครับผมครับ ปล่อยไว้ครับรังนี้ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง พบเจอกันเหมือนเดิมแหละครับในช่องชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่ง <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ <laughs> มาตีผึ้งกับพรานไก่เหมือนเดิมครับผม กำลังทำครบครับผึ้งรังนี้เป็นผึ้งรังที่เห็นไวครับ เห็นไวเมื่อหลายวันแล้วล่ะครับ ถือว่าเป็นหมายเลขเก้าผมผมนับไว้เป็นหมายเลขเก้าครับ รังหมายเลขเก้าครับอยู่ในนู่นในป่าอ้อยครับผมนู่นอยู่กอนู่น เดี๋ยวบุกป่าอ้อยไปดูกันครับรังก็ไม่ค่อยใหญ่หรอก แต่พอได้อยู่ครับผมหวังว่ารังจะกำลังสวยปล่อยไว้นานเลยปล่อยไว้ประมาณสองอาทิตย์ได้นะครับ พาพานไก่บุกป่าอ้อยแล้ววันนี้ อือหือ รังที่ผมมาหาน่ะ เขามาคนเดียวในเสียวมากเลย ตอนที่มาหามาคนเดียวครับ แต่เห็นว่ามันบินมาทางนี้ก็เลย ลงทุนมาดู สุดท้ายเขามาก็มาเห็นจริงๆครับ นี่ละเป็นไงละพรานไก่ไหวไหว มาดูด้านนี้ดีกว่าครับ ชัดดีนี่ รังผึ้งครับ รังหมายเลขเก้าครับผมก็ถือว่าเป็นรังที่เก้าที่ผมตามตัวเจอครับ อ่ะเดี๋ยวลุยกันเลยครับ พรานไก่จะลุยแล้วครับ ผมอยู่ข้างล่างครับผม อันนี้ต้องระวังครับเพราะว่าตีผึ้งในป่าอ้อยครับผมผมต้องระวังเรื่องฟืนเรื่องไฟมากๆเลย พรานไก่ก็อย่าให้มันร่วงลงมาด้วยข้างล่างโอ้โหเศษขยะมูลไฟเยอะมากผมรอดับข้างล่างครับผมครับ ไม่ได้ขึ้นไปด้วยครับผม ถ้าฉุกเฉินแบบ เศษไฟร่วงลงมาผมจะได้ดับทันครับ ต้องช่วยกันครับ ป่าอ้อยครับผม <laughs> ไหมป่าอ้อยเขานี่โอ้โหเย่เลย ดัดควันเลย
ไปกลับหัวเลย เอา
ปึ๊บเอาละครับ น่าจะเป็นพอดีนะหวังว่า
น้องว่าใช่ไหม
อืม
อุ้ยเต็มเต็มพอดี
เต็มพอดีเนี่ย
เต็มพอดีเต็มพอดี
โอเคเลยครับผมแต่หลังน้อยหน่อย ไฟผมดับแล้วข้างล่าง
เอากันหนาเอาหน้าไม่มีเลย
<laughs> ไม่มีเนาะผึ้งหมูนี่จักมันมันไม่ทำหัวหน้ำเนาะเอาเอาตะลังละพันไก่ มันมันแปลกมันใช่ผึ้งหลวงไหมน่ะ
กำลังถอด
หรือมันผึ้งหัวเสือที่เขาว่านี่ โอ้แต่ลังกำลังกินเลยเด้อ พอได้ลังไปกินอยู่พี่น้องเลยแต่หัวน้ำเนี่ยอย่าหวังครับ <laughs> ก็ผึ้งแบบนี้ จักมันใช่ผึ้งหลวงไหมครับลัง ลังเท่าจานนี่ไหม หัวน้ำก็บ่มีครับเห็นบ่อยครับช่วงนี้มีเยอะเลย เห็นไว้สามสี่ลังครับ ได้ตะลังไปกินแล้วครับ มันเกาะลังไก่
โอ้พอดีเลย
<laughs> เข้าปากทุงในพอดีนี่
ตกซะอีก
<laughs> ไอ้ตกได้เด้อมีคนเขาต้องการลังอยู่
อ่ะตรงไหนพี่เลย
โอเคครับอ่า เมียมันปล่อยเมียมันครับ
เอาหายควัน
โยนลงมาเลย
ก่อนเลย
โอเค
ครับเดี๋ยวลงกันครับ
ปล่อยแม่มันก่อน ออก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  โอ้มันมีแม่อ่อนเลยได้พันไก่มันถอด มันถอดรอบๆนึงเด้ ออกไปออกไป ออกไปออกไป ออกไปออกไปไปทำรังใหม่เด้อ แล้วพันไก่ลงมาครับเดี๋ยวดับขบให้ดีเลยนี่
ข้างนอกก็ได้พี่เอาไปข้างนอกเลย ข้างนอกก็
อืมแต่ก็ดับแล้วแหละ มันก็ มีอะไรดอก อืม ลองดับให้สนิทเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไฟใหม่เด้
อืมกำลังพอดีเลยเนาะ
อืมก็ได้กินอยู่
ไปครับออกกัน
ครับผมไปดูกันข้างนอกครับ
เอามีดพี่
ครับพี่น้องออกมาจากป่าอ้อยแล้วกำลังจะไปดูอีกรังนึงครับผมอยู่เกาะกำเทศริมคลองคือกันครับผม ขับรถไปอีกแป๊บนึงนะครับ ครับพี่น้องก็มาถึงรังแล้วครับแต่ดูเหมือนจะยังไม่เป็นครับพี่น้อง
โอ้ย
มองเห็นไหมตรงนี้
ลังอย่างนา
อยู่ตรงนี้เลยครับโอ้ยมองไม่เห็นขออภัยครับ ผึ้งรังเท่ากันแหละครับเท่ากันก็รังแรก แต่เหมือนจะยังไม่เป็นหรือเปล่าถ้าไม่เป็นก็ปล่อยไว้เนาะ <laughs> <laughs> ผึ้งน้อยจ้ะ
ถึงมีม
ผึ้งหลวงมิม <laughs> เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ด้วยครับ ติดตามด้วยครับ